พอไม่ได้อยู่กับตะวัน มันทำให้ผมรู้ว่าตะวันมีความหมายกับผมมากแค่ไหน แล้วมันก็ทำให้ผมรู้อีกว่าที่ผ่านมา ผมทำหน้าที่สามีไม่ค่อยดีเลย ผมอยากให้เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ ผมจะทำให้ดีที่สุด แล้วผมก็จะเข้าใจตะวันให้มากที่สุด อืม ผมทำอะไรให้ตะวันอึดอัดหรือเปล่า
ไม่นะคะ ตะวันไม่คิดว่า คุณพ่อจะมีมุมแบบนี้ด้วย
แม่ซื้อทริปให้เราไปฉลองกันที่ยุโรปนะ ผมลางานให้ตะวันแล้วก็ลางานให้ตัวเองแล้ว แล้วผมก็จองตั๋วเรียบร้อยแล้วด้วย อีกสองวันเดินทาง
สองวัน
อืมใช่ วันนี้ผมก็เลยอยากชวนให้ตะวันกลับบ้านด้วยกัน จะได้มีเวลาจัดกระเป๋า ผมกะว่าเราจะไปอยู่ที่นั่นกันสักเดือนหนึ่ง
ทำไมนานจังล่ะคะ
ครับ ผมก็ อืม เผื่อไว้อะ
เผื่อ
เผื่อว่าเราจะมีสมาชิกเพิ่มไง